จำนวนกว่า 8 ล้านคนนี้จริงหรือไม่และเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของอะไรบ้าง นะครับและประเด็นที่ผมเรียกร้องอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในกรณีของการแจ้งความที่ผมขออนุญาตแจ้งความเลยก็คือในกรณีของ คุณเพนกวิน แล้วก็ กับสื่อออนไลน์โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่า YouTube หรืออะไรก็ตามตัวพวกนั้น จะต้องชัดเจนมากขึ้นนะครับวันนี้ผมจึงเมื่อกี้ผมได้ ลงบันทึกประจำวันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ยื่นที่สำนักงานผู้การแล้ว
ครับ
รับเรื่องมาแล้วนะฮะ
ครับ ที่แจ้งความก็คือ ตัว Facebook นะครับกับของคุณเพนกวิน
อือฮึ
Facebook ในฐานะผู้ให้บริการ
ครับ
เพนกวินในฐานะผู้ใช้บริการ แล้วก็การกระทำผิดในการชุมนุมที่เอา จำนวน10ข้อลงไปใน Facebook และ Facebook เองไม่ได้มีการ ยับยั้งหรืออะไรทั้งสิ้น กราบเรียนอีกนิดหนึ่งนะครับว่าในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรืออะไรก็ตามนะครับเขาจะมีกฎหมายของเขาควบคุมเป็นการเฉพาะ ในบางประเทศนี้เขาจะควบคุมเลย
ฮะ
แต่ประเทศไทยพวกสื่อสารออนไลน์เหล่านี้นะครับใช้สิทธิและเสรีภาพจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะฮะทำให้ประเทศไทยขาดความมั่นคงและกระทบกระเทือนต่อสถาบันรุนแรงที่สุดเท่าที่ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมากระผมจึงขออนุญาตมาร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้ปอท.สืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีตามที่ผมกล่าวไป ขอบพระคุณนะครับ
แพลตฟอร์มที่เราจะแจ้งเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
วันนี้แจ้งเฉพาะตัว Facebook อย่างเดียวครับกับการกระทำของคุณผลิตในกรณีของ
YouTube กับ
YouTube Instagram หรือ จะให้ตำรวจปอท.เขาเชิญอาจารย์นพดลกนิกาเข้ามาตรวจสอบว่ากรณีที่มีการส่ง ด้วยรูปแบบใดๆก็ตามนะครับเข้ากลุ่มออนไลน์เมื่อของการชุมนุมเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมนั้นที่บอกว่ามีจำนวนอยู่ 8 ล้าน กว่าครั้งในขณะที่ในประเทศไทยมีแค่ 130,000 ครั้งนั้นน่ะ ส่งเข้ามา ใน ตัวสื่อสารออนไลน์ ของอันไหนบ้าง เพราะว่าตัวนี้อาจารย์นพดลกนิกาแกเรียนอย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดความวุ่นวายและทำให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาปัจจุบันเข้าใจผิดในการปั่นกระแส แล้วทำให้เห็นว่ามีคนในประเทศไทยสนับสนุนแต่โดยความจริงแล้ว ที่ส่งเข้ามานั้นจากต่างประเทศนี้ จำนวน 8 ล้าน กว่าครั้ง นี่คือการทำให้เข้าใจผิดและอาจารย์ทางการสำรวจ ก็สรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความไม่มั่นคงในสถาบันของประเทศไทยอย่างรุนแรงที่สุดครับ
Facebook ที่เราจะแจ้งเนี่ยหมายถึงตัว Facebook ประเทศไทยใช่ไหมคะ
อยู่ที่ Facebook เมื่อเข้ามาเปิดบริการที่ไหนก็ตามเขาต้องมีสำนักงาน
ก็คือเราแจ้งเฉพาะในส่วนที่เป็นพนักงานที่อยู่สำนักงานในไทย
ถ้าสำนักงานภายในประเทศไม่สามารถพิจารณาได้ก็ต้องถึง สำนักงานใหญ่ของเขาครับ
หมายถึงว่าจะเรียกร้องให้แจ้งความเอาผิดคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเหรอคะ
เรียกร้องไม่ใช่เฉพาะคนเพราะ Facebook เป็นองค์กร เพราะฉะนั้นเขาจะมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่เป็นจุดๆอยู่แล้วแต่ในกรณีที่ผมร้องคือผมร้องความผิดตามพรบความผิดคอมพิวเตอร์ปีพ.ศ. 2560 ฉบับที่ 2 นะครับในมาตรา 15 กรณีผู้ให้บริการที่ไม่ได้ยับยั้ง หรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามเพื่อไม่ให้มีการผู้ใช้บริการลง ข่าวสารหรือใดๆก็ตามอันเป็นการกระทบกระเทือน ต่อความมั่นคงหรือสถาบันหลักของประเทศ
คุณสนธิญาขอเอาให้เคลียร์เลยเอาแค่ว่าแจ้ง Facebook ประเทศไทยหรือ Facebook สำนักงานใหญ่
ผมแจ้ง Facebook ประเทศไทยแค่ต้องแจ้งที่นี่ นะครับ
ทาง เจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วเขาว่ายังไงบ้างฮะเรื่องเนี้ย
ผมจะยื่นกับปอท.จะยื่นอย่างนี้ทุกครั้งครับคือยื่นให้เขารับเรื่องไปก่อนแล้วสัก 3-4 วันก็จะเรียกผมมาสอบ
อืม
เป็นชุดๆไป
โอเค
ซึ่งที่ครับผม
รบกวนโชว์เอกสารอีกที
นี่คือหนังสือที่มายื่น
ยื่นไปแล้วครับ
ฮะ
หนูเพิ่งยื่นวันนี้หรือว่ายื่นไปแล้วก่อนหน้า
ยื่นเมื่อกี้ครับผมเดินเข้ามายื่นมา
ยื่นนี้เมื่อกี้เดินเข้าไปยื่นแล้วโอเค เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตฝากนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับผมฮะ
Facebook อ้างในเรื่อง เสรีภาพ ในเรื่องอิสระ ใน